เจ ดี บี ธนาคารห่วมพัฒนา
เออ
น้อยอิทธิฤทธิ์สิงห์บางพนอน
ครับ
พรสวรรค์เสียงควันอยู่เบื้องฝั่ง
เออ
ขุนนวล เจ ดี บี อยู่เบื้องวังเจ้า
เสียงดนตรี
อลังการ อลังการงานสร้าง
เอ้ยยิ่งใหญ่
คู่ชิงชนะเลิศ
อบจหนองคายคือที่สุดเจ้า
พระราชทาน
อบจหนองคายคือที่สุด
คุณนวมชนะรองนี้นะครับไปเลยหนึ่งหมื่นบาท มาแล้ว
ครับพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพไม่ว่าจะป่าดูบอกว่าเรือเที่ยวนี่เป็นยิวชิงชนะเลิศชิงชนะชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีใครอยู่ใครไปบอกว่าพรสวรรค์พรสวรรค์กัดทิ้งแดงจัดอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งประเทศไทยแซงหมาหนวลเนี่ยหนวลเนี่ยขุนนวลขุนนวลของอีพ่อนวลสิงห์บางพระดอนธนาคารเจดีบีของคุณนายน้อยบอกว่าห้ามหันกันมาต่างคนต่างพัดกัดกันมากัดกันมากัดกันมาไหลมาจี้มาไส้แตกไส้แตนแล้วจ้า
พรสะบัดกระทิงแดงเพชรนาวาเบื้องตามสายตาตอนนี้ตีแหงแสงหน้าออกมาคุณนวมสิงห์บางนอน เจ ดี บี ว่าจังใดจะตะเกียกตะกายนำนั้นหรือบ่นั้นหรือว่าจะเป็นพรสวรรค์หนีออกมาแล้ว
ยอมกันไม่ได้น้ำแตกกระจุกกระจายกระจุกกระจายอยู่กลางลำน้ำเทศบาลอบจเมืองหนองคายกันนี้มองด้วยสายตาเหลื่อมน้ำน้ำนาเป็นร่องน้ำแดงเอาไว้ร่องน้ำแดงเริ่มตีแรงแสงออกมาก่อนว่ายังไงร่องน้ำแดงพรสวรรค์กระทิงแดงได้ยาฉีดดีได้กระทิงแดงน้ำกระทิงแดงออกฤทธิ์ว่ายังไงสิงห์ขุนนวลขุนนวลสิงห์บางพระนอนรู้ตัวว่าเริ่มเริ่มขอแล้วไปเริ่มขอเลยเริ่มขอเริ่มบดเริ่มเบียดเริ่มเสียเริ่มสีพี่ติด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 ขึ้นมาจะได้หายใจแล้วคอดูไม่ออกบอกไม่ถูกเลยว่าใครอยู่ใครไป
ร้อยเมตรสุดท้ายจะเข้าเส้นชัยตอนนี้ในนามของพรสวรรค์พรสวรรค์ตีแองแสงออกมาตีแองแสงออกมาพร้อมกันว่าขุนนวลขุนนวลชี้ขุนนวลชี้ เจ ดี บี ชี้ เจ ดี บี ชี้ไปสิเป็นไป
ขุนนวลจะแซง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 ขุนนวล
จะแซง
ขุนนวล
จะแซง
เข้าเส้นชัย
โอ้ย
น้อย
ดูอีพ่อนวลหน่อยดูอาการพ่อนวลหน่อย
นั่งไม่ติดเลย
ดูพ่อนวลหน่อยผมคุณนายน้อย
เอารอบนี้ให้ชาลีเป็นคนประกาศ
เอา
กรรมการผู้ทรงเกียรติบลซา
ผมเป็นห่วงคุณพ่อนวลนี่นะ
เหือที่ชนะในรองทำอิฐเหือหอบชิงชนะเลิศทีเหือสวงอบจได้แก่ทีมเหือ เจ ดี บี คุณนวลสิงห์บางพระนอน
ได้เที่ยวหนึ่งไปแล้วได้เที่ยวหนึ่งเที่ยวไปแล้ว